สวัสดีจ้าพี่น้อง มาหาของไปเข้าห้องแล้วบัดนี้ ซุมนี้ซื้อบ่
อะไร ซื้อแต่ไม้กวาดเท่านั้นตัว
แนวตักบ่เอาบ่ สัมผัสของเปิดห้องใหม่ ก็ต้องซื้อให้ครบซุอย่างนะพี่น้อง
ตาผามีอยู่
ตาผามีแล้ว ไม้แขวนเสื้อ
ไม่ใส่ยัง ซื้อไปพ่อผมมา
เออ
59
ไปพอหอยใส่ นี่นี่เอาแบบจั่งซี้ เพราะว่ามันบ่แม่นเสื้อหนัก
อะไรอะไร
นี่ไง แบบนี้
ไปละประมาณ อันนี้ 25
เออ บ่ซั้นก็แบบนี้ เพราะว่าไปใส่ระยะสั้นบ่เป็นหยัง
3 4 5 1 2 3 4
ไอ้แค่ลืมเบิ่งข้างหลังมันมีเป็นอันนั้นบ่ เป็นหม่องห้อยผ้าบ่ หม่องระเบียง
น่าจะบ่มีเด้
บ่มีก็ต้องซื้อเป็นตัวตั้งไป ตั้ง
สบายใจแล้วนะครับแม่
สบายใจแล้ว ได้ห้องพักแล้ว ห้องสุดท้ายพอดี เกือบแม่นบ่ได้ <laughs> เกือบแม่นได้พากันไปเลาะหา
เกือบนะ นี่แล้วมีหมอนมือบ่ได้ น่าสิบ่มีหมอน โอ้ย นี่ดิ
นี่ นี่ดิ ไอ้แคทว่าแล้ว นำจั่งซี้ต้องมีนี่
โอ้ย งาม
แต่ว่ามันสั้นโพด แต่ว่าเขาเจ้าให้แบบไปปูยาวๆ ไง งามขนาด นี่ นี่ 600 <laughs> ไปเบิ่งอยู่ 3,000 3,000 เท่าไหร่ 3,300 บ่ นี่ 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 ที่ว่ามันเป็นที่นอนพร้อม มีผ้าปูนำ มีบ่อันนี้ หรือว่ามีผ้าห่มซื่อๆ โอ้ ผ้าห่มซื่อๆ อันนี้
ซื้อร้านนะครับ มาจากตรงนี้
อันนี้นี่นุ่ม ผ้าอันนี้หุ้มนุ่ม
หมอนนุ่มๆ นี่บ่ บ่มัก
ว่าเกาหมอนแข็งๆ ก็
ขายแยกอยู่สิ
ก็สิบ่แยกอยู่บ่ แต่ว่าเพิ่นใส่ถุงไว้ซื่อๆ หรือเปล่า
โต๊ะอันนั้นโต๊ะไปตั้งกระจก ทาครีม
กับโต๊ะ อันนี้ก็เอ้ยก็ใกล้เนี่ย
เฮ้ยนี่ดีนี่เลยแก
เออ
จักบาทนี่ตัวนี้
เนี่ย159อันนี้บ่
นี่
ก็เอ้ยก็ไก่พี่น้องไปตั้ง ไปตั้งแต่งหน้า ตั้งกระจก เอาเท่านี้ป่ะ อันนั้นเนสัน
เนี่ย
เนี่ยไป ตากผ้า เป็นราวคือจังราวอยู่บ้านเฮาน่ะที่พ่อเลาเอาอันนั้นน่ะ
แล้วเอาอยู่ฟังคุณเลย
ราวตากผ้า นี่ โอ้อันนั้นมันแบบอีหยังวะผู้ข้างในผู้ คุณ โอ้เห็นผมบ่ได้ละ <laughs> ย่างใส่ผมอย่างเดียวเลยพุ่น
งามงาม
นี่เด้มีแบบใหญ่ก็แบบโอ้มีแบบหลายขนาดแบบหลายแบบเลยเนี่ย
มันสิได้ใส่มันให้แคบ มันจะสิ ได้ใส่อยู่ล่ะ
ก็เอาอันนี้
ไปเก็บหม้องไหน
อันนี้น้อยนี่ก็ได้มั้ง เอาไปตั้งพอได้ไปซักมาแล้วได้ห้อย ได้ตาก
เออ ไปอันหนึ่ง
เอออันเดียวนะ
โค มไปนำไปปลูก
ไป
อุ้ยอันนี้บ่แม่นมัน อันน่ะมันมีผ้าคลุมนำติอันน่ะ
อะไร
ที่นอนอยู่น่ะผ้าห่มน่ะ
ตัวไหนผ้าห่มนี่เหรอ
เอออยู่พุ่นแหมหกมันมีอันน้ำคลุมผ้าอันเตียงมันบ่
บ่แน่ใจน่าจะมีเพราะว่ามันเป็นแน่นๆไหมมันบ่ได้เป็นหลวมๆ น่าจะมีเป็นแบบผ้าห่มแล้วก็ ชุดปูแล้วก็ปลอกหมอนนะ ตามหลักแต่บ่รู้เขาสิขายเท่าใดจากที่แค่เคยเห็นน่ะประมาณ500-600แต่ว่าอันนี้เราไปซื้อในร้านอันนี้เขาเจ้าบ่รู้เขาสิขายเท่าใด อันนั้นมันมีขายแยกบ่
อืม
ถ้ามีขายแยกก็ซื้อแยกไปเลยมันจักบาท เพราะว่าญี่ปุ่นยามันเป็นพัน
บ่ฮอดพันเด้
จริงๆเขาซื้อแต่บ่ฮอดแต่ว่าเขาไปซื้อในร้านอันนั้นเขาเจ้าไงย้านมันฮอดพัน
มันบ่มีผ้าห่มได้นี่นะ
เออ จักบาทล่ะนะ ของเขา5ฟุต
กูว่ามี กูมีแต่อันนี้6 ฟุต
6 ฟุต 6 คูณ 5เหรอ ต้องถาม
อยู่ร้านน่ะมันมีอยู่
คันมีก็ไปเบิ่ง
ร้านที่เฮา
ซื้อของเข้าบ้านใหม่พี่น้อง กระดาษทิชชู่นี่เอาบ่นี่ ไม้กวาดเอาซะ
แปลกๆ
ซื้อเปลอันนี้ไปไว้ให้ปู่ก่อนพี่น้อง ไปไว้กลางนอน โอ้ตาหักตาแก้ว
ได้แม่บัวพอใช้ละ น้ำสกุล490
ไปแค่ไปเบิ่ง โตใส่พวงกุญแจให้เพิ่นก่อน
อันนี้190
อันนี้นะแม่ 159
รามจะจูบ้านบวกนะวันบ่จ้า
เอา โอ้ยมีครบเลย ใส่
เนี่ย80 บาท
จักบาทนี่เอาจังซี่ แบบนั้นมันหลุดออกเบิดเลยน่ะ เอาแบบที่เพิ่นตัดจังซี่ เพราะว่ามันกวด
แบบนี้มันก็
มันกวดบ่ได้
เป็นอันนี้
นี่ที่เพิ่นตัดหน้ามันออก มันบาง
เนี่ย
มันบาง
มันเลยซ้ำกัน
เออแต่ว่าก็บางคือกัน
ตัวนี้
คือก่อนไก่ เอาสำหรับพี่น้องก็คลิปนี้แค่ขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่จ้าเดี๋ยวพาน้องซื้อของก่อนนะพี่น้องเนาะ